สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับทัศนะคู่เอกมวยนัดพิเศษวันนี้ครับที่รือเสาะจังหวัดนาราธิวาสครับภาค3ไฟแตกหักครับแสงมณีสอกาแฟมวยไทยเจอกับตะวันฉายชอไทยเศษ143 ปอนด์ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ารูปร่างทางด้านของตะวันฉายโอ้โหใหญ่กว่าเหลือเกินนะครับใหญ่กว่าเยอะเลย2ครั้งที่ผ่านมาผัดแพ้ผัดชนะนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ดูไปที่รูปร่างนะครับแล้วก็เวทพิกัดน้ำหนักของตะวันฉายดูได้เปรียบกว่าหลายขุมเลยทีเดียวแน่นอนครับบัตรมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะฝีมือไฟล่าสุดที่เจอกันเห็นชัดเจนว่าแสงมณีทำได้ดีกว่านะครับทีต่อทีตะวันฉายมียุบแต่ว่าวันนี้นะครับไม่เหมือนวันนั้นเพราะว่าตะวันฉายเวทใหญ่ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าแสงมณีมีโอกาสยุบมากกว่าเพราะว่าอย่างที่ทราบวันนี้ครับปล่อยเวทขึ้นไปนะครับ143 ปอนด์นี่เป็นการปล่อยขึ้นไปพิกัดที่ พูดง่ายว่าสูงสุดจะสูงสุดเลยตั้งแต่แสงมณีชกมาชกราฟฟี่เนี่ยรู้สึกว่าแค่141ธนนชัยนี่ก็142เท่านั้นถ้าจำไม่ผิดนะพอครั้งที่143 ปอนด์เหนื่อยครับอาจจะเก๋าเกมกว่าแต่ว่าทีต่อทีผมมองว่ามีโอกาสยุบนะครับวันนี้ รายการพิเศษที่รือเสาะผมมองไปที่ตะวันฉายชอไทยเศรษฐ์ครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออสเคโอก็มาให้ทัศนะนะครับศึกใหญ่คืนนี้ที่นราธิวาสนะครับก็เป็นภาคที่3ครับตะวันฉายพีเคแสนชัยครับแตกหักกับแสงมณีสอกาแฟมวยไทยไฟแรกตะวันฉายถีบหน้าน็อกนะครับไฟหลังแสงมณีก็เตะขาดลอยเลยนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับน้ำหนัก143ปอนด์นี่มันคือตัวแปรสำคัญนะครับ น้ำหนักนี้ยังไงตะวันฉายก็ได้เปรียบความใหญ่นะครับเพราะว่าแสงมณีเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆ66กิโลกรัมเขาก็ยืนยันว่า137ทำได้นะครับส่วนตะวันฉายน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยตอนนี้ประมาณ70กิโลกรัม ต่ำสุดก็ประมาณนี้แหละครับ143ถ้า141 42คงไม่มีแรงนะครับผมเลยดูว่าความใหญ่ของตะวันฉายเนี่ยมันได้เปรียบแลกกันไปทีต่อทีลูกถีบลูกเตะบวกกันแล้วเนี่ยตัวเล็กยังไงก็ต้องเสียเปรียบตัวใหญ่ครับเลยชอบไปที่ตะวันฉายพีเคแสนชัยครับน่าจะอาศัยความใหญ่ที่ได้เปรียบเวทน้ำหนักพอสมควรในเวทนี้นะครับน่าจะเอาชนะแสงมณีไปได้ในการเจอภาค3ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้ผมอลีบาบาจะมาออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกรือเสาะไฟนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างตะวันฉายนะครับ พีเคแสนชัย muaythai gym นะครับวันนี้จะพบกับแสงมณี สกาแฟมวยไทยวันนี้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับทางด้านของแสงมณี คู่นี้นะครับจังหวะฝีมือด้วยกันตะวันฉายนี่รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าเห็นชัดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ เรียกว่าเคยชกกันมาแล้ว2ครั้งรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับผลัดแพ้ชนะกันมาแต่วันนี้ได้ใหญ่ครับดูว่าจะลดเยอะแล้วจะฟื้นหรือเปล่า ส่วนแสงมณีวันนี้ชกในพิกัดสบายๆครับดูว่าไม่น่ามีปัญหาการฟิตซ้อมนี่ไฟนี้ก็ถือว่าดีนะครับอยู่ในการดูแลของส.สมานกาเมนนะครับ ชิงจังหวะออกแข้งกันเหมือนเดิมครับคู่นี้แต่แสงมณีนี่มีหมัดนะครับมีจิ้มท้องจิ้มหน้าอันตรายนะครับถ้าวันนี้ทางด้านของตะวันฉายออกอาการยุบก็มีสิทธิ์แพ้ได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมยังชอบไปที่ตะวันฉายนะครับชอบในรูปร่างช่วงชกที่ยาวใหญ่ใหญ่กว่าเห็นเลยครับวันนี้เบียดกันไปแล้วเนี่ยทีต่อทีผมดูว่าตะวันฉายได้เปรียบครับวันนี้ชอบไปที่ตะวันฉายครับ
ก็เปิดศึกภาค3กันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับทางด้านตะวันฉายกับแสงมณีนะครับที่รือเสาะในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มาฟังทัศนะของพี่ชาติสายตรงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ให้ของอ้อมน้อยนะครับ ก็สำหรับทางคู่นี้เนี่ยผมก็มองว่า 143 ปอนด์เนี่ยมันก็มีประเด็นตรงที่ว่าตะวันฉายเนี่ยก็ต้องลดลงมาส่วนแสงมณีเนี่ยก็ต้องปล่อยขึ้นไปเพื่อจะให้คู่นี้เนี่ยได้เจอกันได้นะครับ ก็มองว่า 143 ปอนด์กับมวยที่กำลังเติบใหญ่นะครับ อย่างทางด้านตะวันฉายเนี่ยก็ดูว่าจะได้เปรียบพอสมควร ผมดูว่าแสงมณีเนี่ยเล็กกว่าเยอะนะครับ เล็กกว่าเยอะแล้วก็ทีต่อทีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นรองก็จะมีเรื่องฝีมือนี่แหละครับ ถ้าดักเตะได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะ ก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่ที่ว่าตะวันฉายเนี่ยจะฟื้นหรือเปล่า แต่ผมดูว่านะมีเวลาเตรียมตัวนานพอสมควรนะน่าจะฟื้นเหมือนกันนะครับ ก็มองว่าตะวันฉายน่าจะแซงนะชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาคที่3ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789 ทุกคนนะครับ วันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาออกทัศนะคู่เอกที่นราธิวาสนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างแสงมณีสกาแฟมวยไทยนะครับ วันนี้จะเจอกับตะวันฉายชอไทยเศษนะครับมวยคู่นี้เจอกันมา 2 ครั้งนะครับ ผัดแพ้ผัดชนะนะครับ ผมดูว่าวันนี้นะครับตะวันฉายชอไทยเศษมาใหญ่นะครับ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายถีบซ้ายดิสเบรกจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับ ตั้งรับจับทางวันนี้นะครับ แสงมณีเสถียร muaythai gym หรือว่าแสงมณีสอกาแฟวันนี้ต้องเดินเบียดเดินชนเดินอัดนะครับ ชนะไว้ตอนเวท 139 วันนี้ต่อย 143 ผมดูว่าแลกซ้ายกันทีต่อทีนะครับ เสียเปรียบแรงปะทะเสียเปรียบเวทนะครับ ดูว่าทีต่อทีตะวันฉายดูดีกว่านะครับ แล้วอย่างหนึ่งตะวันฉายมีลูกพลิกเกมตรงลูกถีบดิสเบรกตรงเนี้ยทำให้สร้างปัญหาให้เจ้าแสงมณีได้นะครับ วันนี้ผมออกไปที่มวยตัวใหญ่นะครับเรียกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าออกไปที่ตะวันฉายชอไทยเศษฟันธง